สวย สวยละแล้วไง
แล้วเดี๋ยวกูไปต่อรองแม่งต่อ เอาอีก5,000ไอ้อีก5,000เอาไงพี่ไปรับตำรวจมานะพี่ไปรับตำรวจมานะ
เอา
โอเค
เดี๋ยวผมไปจ่ายเดี๋ยวผมไปจ่าย
โอเคมาน้อง
ไปน้อง
น้อง เดี๋ยวพี่เอาขับมา มาโอนเงินมาน้อง กระเป๋า878
เอายืมโทรศัพท์แป๊บนึงได้ไหมครับ
อายุนุ่มให้มาดิ
โทรศัพท์มึงไปไหนนะหนุ่มเอ้ย
โดนจับครับ ยังไม่ได้ไปเบิกเลย เลขอะไรนะครับ
878 5,000 เยี่ยมมาก สวยแล้วพี่จะส่งเองเข้าครับผมเอาสลับคืนเพื่อนพี่ด้วยพี่ส่งเองคาสิโนนะน้อง อายุโนบอกมันเดินมาคาสิโน
คือโทรศัพท์ครับ
โอเคครับผมไว้เจอกันครับผม เฮ้ยไอ้บาสไปไหนวะ
ตั้งแต่ท่าเรือ
บาสอะพี่บาส
ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
ไอ้หลอดขึ้นมาหลอดกูไปไล่บาสก่อนกูได้เอ้ยเลขอะไรหลอดเลขอะไร
879 879 879 2,000 2,000
มี887ไหม
โอนไปแล้ว
1,250มึงก็เอานะ
ใช่ ไอ้บาสอยู่ไหนวะเพื่อน
ที่เดิมมั้ง โอ้ยอยากจกปูนว่ะ
เขาเปลี่ยนฟอนต์เหรอวะทำไมกูไม่ชินตาเลยวะใช่ปะ ฟอนต์เนี่ยดูดิ
ไอ้พวกวัดนานเปล่า
ไม่มันเปลี่ยนฟอนต์จริง
ๆไม่รู้สึกเหมือนเดิม
ทำไมกูรู้สึกว่าเขาเปลี่ยนฟอนต์วะ <laughs> ไอ้ บาส
เจอกันจ้าเจอกันจ้าลา
ว่ายตำรวจ
ไม่ต้องตำรวจดิ
สู้ๆครับ
เอ้าตำรวจเขาไม่ได้ไล่มึงเหรอ
เขาไม่ได้ไล่กู
มึงไปส่ง
เขาไม่ได้ไล่กู
เอ้า
ไอยูโน่จะลงให้เหรอยูโน่ไป
ยูโน่ลงให้ตำรวจหน่อยเพื่อน อ่ะตำรวจค่าไปส่ง2,000พอเอ้ย4,000 4,000คนละพันนะ
โอ้โหชั่วโมงผม1,600
กระเป๋า อะไรนะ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 
ไอสัตว์เงินเดือนรายชั่วโมงเขาชั่วโมงละ1,600มึงเอาเขา4,000
เมื่อกี้นะมันอยู่คาสิโนเดี๋ยวไปส่งเลย ยูโน่รอนี้ยูโน่รอนี้
มึงพาตำรวจไปดิ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเหลือ1,600เก็บไว้เถอะ
กูเลขแล้วนะกูเลขกันนะ
878งั้นโอนไปเลยมา878มา
931ครับโอนให้ผมได้ทุกคน931
931
ใช่ครับ
โอนไปเท่าไหร่บอกเงินด้วยบอกเงินด้วยโอนไปเท่าไหร่
คุณตำรวจบอกข้าวเครื่องกูไม่ต้องแดกกันละ คนละ500เพื่อนได้อยู่ น้อยมา2,000
โอ้ผมวิ่งมาตั้งแต่ท่าเรือ
แล้วมึงทำเขาเซ็งเลยอ่ะ วิ่งมาตั้งแต่ท่าเรือ
นี่ไง
หรือเปล่าครับ
ผมไม่มี
แล้ว
แน่
ผมไม่มีรถชาร์จสอนอนะ
สอนอไป
นี่ให้น้องชายหัวขาวไปส่งเขาหน่อยน้องชาย
ปล่อยมันไป
เฮ้ยแม่งเล่นกูเป็นแท็กซี่เลย
ไอ้ธุรกิจนี้สุดดีว่ะชอบชอบ เดี๋ยวกูมาแป๊บนึง
เอ้ย บาสเลขอะไรบาสเลขอะไรกูได้ให้เงินจ่ายนั่นเงิน
คุย
ฮะ
เฮ้ย
เฮ้ยนั่นอะไรอ่ะห้าวอะไรอ่ะ
เอ้ยมึงเลี้ยวกลับไปดิ กูเลข931เพื่อน
โอ้ปูนกูไม่ออกเลยว่ะไม่มีใครเห็นค่าปูนกูเลย
นี่ไปกับรถ100 โลเลยตำรวจ
มึงเป่าอะไรกันบ้างบอกทีละคนดิ
กระเป๋า878
879
887
กูยังไม่ให้ยูโน่เลยยูโน่เลขอะไร
887
มีน้อยสุดเอาไป1,000
ไอ้ละ
ว่าไง
160,000ได้ไหม160,000พร้อมโอน ได้ไหมได้ไหม
อะไรนะเพื่อน
160,000พร้อมโอน
160,000พร้อมโอน
ได้มา500
เออ160,000พร้อมโอน
เออธุรกิจธุรกิจเล็กๆน้อง
ทำไมวะไม่ครบเหรอ
ไม่ครบไม่ครบ ตังขาดเยอะนะ160,000กูเหลือ2,000
งั้นเดี๋ยวรอ170,000ก็ได้
ไม่เป็นไรเพื่อนเรียกอะไร
โอ้โหมันยัดเยียดกูจัด มันยัดเยียดกูจัด
878 ใช่ไหม
มันยัดเยียดกูจัดไอ้เหี้ยมึงกินมึงดูมันดี
อ่ะกูแถมให้160,000 1,000
ใจดีอะไอ้ยแป๊บนึงนะขอปรับภาพแป๊บ
เข้าแล้วเข้าแล้ว
แป๊บแป๊บ
ตอนนี้ขนาดไอ้เจ๊กับมึงแบบยืมนาเอ้ยยืมหลังยืมหลังไอ้บ๊อบนะไอ้บ๊อบยังนะนิ่งอยู่นะตอนนี้นิ่งอยู่นะ นิ่งอยู่นะ ไอ้บ๊อบกูนิ่งอยู่นะตอนนี้มันตั้งตัวได้ยังวะสรุป
ไม่รู้อ่ะ เชียตังกูจะได้ไม่ติดลบสักละสักที กูมี3,900ละ มาจัด
รวยเกินไปหลอด
คืนนี้ขายยากับมึงอีก12แพ็ค
กูขายเงินแดงหมดอ่ะกูเก็บเงินแดงไว้เล่นเกาะ4 ตัว 5 ตัวพอละ
กูไม่ได้เก็บอ่ะ
ไฟนึงกูเล่นแค่เกาะ1 ตัวเองนะเว้ย เพราะเราตึงไงเราได้อยู่แล้ว
เอาสาระเลยนะตั้งแต่มาที่นี่กูไม่เคยครับก่อนเลย
นอนเตียงก่อนพี่ เขาใส่สูทเป็นลืมลืมลืม ใช่ไหม